สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งงัวอีกแล้วว่าสิออกเมื่อหน้าพี่น้องครับนี่อยู่บ้านนี่ เชฟไม่เอางัวมาผูกไว้เฮือน ว่าสิเอา ปุ๋ยไปใส่หญ้า หญ้าที่ปั้นไว้มื้อนั้นนะครับพี่น้องนะครับไปซื้อปุ๋ยมา พอดีเชฟไม่พอเอางัวมาให้ถ่ายคลิปก็เลยว่าเอา เอาจักคลิปก่อนก่อนสิออกเมื่อหน้าพี่น้องครับเดี๋ยวติดตาม คลิปหน้าก็สิได้ไปหว่านปุ๋ยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เอางัวก่อนพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ สิไปหว่านปุ๋ยใส่หญ้าให้มันแล้วนะครับเพราะว่า มืออื่นมือฮื้อ มือฮื้อครับสิเดินทางแล้วครับพี่น้อง นะครับวันที่สองครับสิเดินทางนะครับขาม ไปทั้งสปปลาวแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่เชฟไม้เพิ่นเอางัวมาผูกไว้แล้ว อันนั้นงัวกระโดนครับตัวนั้นครับนั่นกำลังจูงอยู่นั่น นี่ครับงัวตัวเพิ่นอยากขาย ตัวนี้ นะครับ บักยางงามเลยครับสีแดงจึงเครื่องเลยตัวนี้ หุ่นห้างดีนะครับแดงเครื่องดำหางยาว สูงดี นะครับ หุ่นสวยงามเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ยได้การได้การเลย บามันบามันบามัน นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจบามันนะครับนี่เด้อครับเด้อทักมาเด้อครับเนี่ยงัวแม่สาว นะครับขาใหญ่ หุ่นใหญ่สูงดีนะครับพี่น้องครับมา มาทักทายกับมาเบิ้งนะครับพี่น้องครับเนี่ยสนอกสนใจนะครับ บามันแดงนะครับ แม่สาวน้อย บ่น้อยละใหญ่แล้วแม่สาวใหญ่พอละ นะครับสูงเจินเทินนะครับ แดงจึงครึ่งเลย นะครับ พูดน่ะขาบางแน่น่ะ <laughs> แม่ยังคือแน่เบิ่งแต่กล้องแต่เดี๋ยวนี้ย่างรอได้ปัง ฮะ แม่ยังละตำคิ้วนั่น ยุงกัดบ่หรือหยังเลือดออกละหั่น มากินหญ้าอยู่เฮือนนี่ล่ะพี่น้องนะครับหญ้ามันกำลังหกกำลังหลาย นะครับ ไปย่างเบิ่งก็ดู ย่างเบิ่งให้เบิ่งก้นก็ดูลูกไปไปย่างอ้อมไปเร็วๆ อีบามันแดงหน่อย พุ่นแม่ใหญ่เพิ่น นะครับ ขาใหญ่ นะครับสะดือย่อน นะครับหุ่นห้างในได้การเลยนะครับพี่น้องสีนี่โอ้แดงเหลื่อมงามดี นะครับ ราคากับพอฟังพี่น้องครับเอาทักทายมาถามเบิ่งเด้อ นะครับพี่น้องราคากับเปิดไว้อยู่บ่สูงดอก ประมาณสามสิบกว่าๆสามสิบปลายๆ นะครับเปิดไว้สามสิบปลายๆพี่น้องครับ นะจะได้ก็ทักทายมาเบิ่งน้ำกันนะครับสามสิบปลายๆนี่แหละ นะครับเปิดไว้นะครับพี่น้องเนาะต่อรองกันได้นะครับสามสิบกว่าๆสามสิบปลายๆ นะครับมองสีขายกะ จังว่ากันนะครับพี่น้องนี่นะครับ ง่วงงามง่วงงามเครื่องดำดีตัวถ่ายใหญ่เปียเลดเปียด คนนะ เงาหางใหญ่ นะครับ สวยงามสวยงาม เนี่ย ตัวนี้ก็ สิปล่อยออกคือกันอยู่ตัวนี้ก็ดีแต่ว่ามันมันมันม่านแล้วพี่น้องครับงัวแม่ม่านตัวนี้ ก็เลยบ่ทันจากว่าจังไดนะครับมันเป็นงัวงัวแม่ม่านครับพี่น้องมึงที่นุ่มถึงแล้ว ตัวนี้งัวแม่ม่านเพิ่นก็เลยบ่ทันเพิ่นยังอยากหวงไว้อยู่ นะครับมันกำลังม่านนะครับพี่น้องตัวนี้ งัวแม่ม่าน ถ้ากันอยากได้ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง กระโดนคือกันนี่ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็สิปล่อยครับพี่น้อง สิบปลายครับตัวนี้สิบปลายไม่ถึงสองหมื่นครับตัวเนี้ย เนี่ยบักเทิกเนี่ย สิบปลายนะครับพี่น้อง บอกว่าสองหมื่นดอกพี่น้องว่ามาโลด นะครับให้เท่าใดว่ามาเลยตัวนี้นะครับ บ่พอสองหมื่น เราไม่เอาถึงสองหมื่นนะตัวนี้นะ บักเทิกหน่อยเนี่ย งัวไทยขี่แกน นะครับงัวกระโดนบ้านเฮาพี่น้องนะครับ บ่ฮอดสองหมื่นครับไปพี่น้องว่ามาโลดราคาเท่าใดนะครับเนี่ย เอาเอาไปถึงสองหมื่นนะครับราคาพอฟังหูไปเลยนะครับ เมียยังอยู่สามตัวงัวเสียบไม้เพิ่น เนี่ยมีสามตัวนี่แหละพี่น้อง
แม่แดง
ตัวนี้กะ ตัวนี้กะมันกำลังม่าน นะครับ ท้องเฮ็ดเองเลงอยู่พุ่นนะครับตัวนี้นะครับ ขันแพ็คคู่ก็ได้เด้อนี่สองแม่นี่ สองแม่นี่ก็ได้แพ็คคู่ได้เลย นะครับ สำหรับผู้ใดมักง่วงงามง่วแดงนะครับพี่น้องแดงจึ้งครึ่ง นะครับเนี่ย สีเนี่ยแสบตาเลย นะครับสำหรับผู้มักง่วงงามเนาะง่วแดง นะครับสนใจก็เอาตัวนี้ละ สองแม่ลูกนี่ละโอ้สองตัวนี่ละ เนี่ย เอ่ยกับน้องเอ่ยกับน้อง นะครับเขาเจ้านับเป็นโคมคือกันนี่ก็ดี นะครับเอ่ยกับน้องนี่ เป็นคู่เลยนะครับพี่น้อง มักสีแดงเข้มๆนะครับต้องเอาตัวนี้ นะครับบวกกับอีแม่ม่านตัวนั้นนะครับนี่ ได้การเลยนะครับเนาะสำหรับผู้มักง่วงงามง่วสีแดง นะครับแดงจึ้งครึ่ง นี่ นะครับเอา หรือว่ามักบักเดียวๆ บักเทึกหน่อยบัก ไทยขี่แกนบักกระโดนต้องตัวนี้ นะครับราคาพอถึงสองหมื่นตัวนี้นี่ กินยาเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้องครับสวงเต็มอยู่ตลอด ไปออกมาหน้าตัวเฮาบาดเนี่ย
ไปใส่ปุ๋ยหญ้า
อันเฮ็ดจังไดนี่ปุ๋ยนี่เทเอาบ่
ที่เอาตัวบ่บ่ได้ใส่เบิดดอกเอาแต่ สองคู่พอตัว
อืม
ใส่หลายมันหญ้ามันอ่อนสิเปื่อย
ได้ปุ๋ยมาสอบหนึ่งกับหัวอาหารปลาสิมาเตรียมไว้เพราะว่าสิออกเดินทางมื้ออื่นมื้อฮื้อ สิได้เมื่อเมืองลาวมื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับพี่น้องก็เลยเตรียมไว้ให้เพิ่นเฮ็ด นะครับหัวอาหารปลาก็เอาไว้กลับมาพุ่นล่ะจังสิว่ากันใหม่ อ่าปุ๋ยนี่ก็สิเอามา ไปใส่อันหญ้า เหลือก็สิให้เพิ่นห้องพื้นว่านเขาคือใดบุนี่ เออทั้งเดียวก็พอแล้วกัน หญ้าก็ประมาณ จักงานบุเฮ็ดไว้สองงานฮอดอยู่บ่ ประมาณ
งานครึ่ง
งานครึ่ง
ประมาณงานปลายๆ
นะครับเดี๋ยวสิออกไปหน้าก่อนพี่น้องครับบัดนี้ได้เวลาแล้ว นะครับสิไป วานอัน วานปุ๋ยใส่หญ้า ปล่อยงัวไปนี่ละมันบ่คลองดอก หญ้าหลายอยู่พุ่นน่ะสนุกกินเลยบาดนี้โอ้ยหญ้าจะนำมาขึ้นไว้แต่ ปลูกอยู่มื้อนั้น คือบ่เอาอัน มีดมากรีดโลด ปุ๋ยยี่ห้อใหม่บอกเพิ่นว่า อืมเอา
ศักดิ์สยาม
เอาจักอันเอาจัก กะคู่หนึงกับพ่อว่าซั่นเสียบไหมแล้วว่าเอาเอาว่าอาหารปลาก็สิไปใหญ่สลาพุ่นละ นะครับ โอ้ยเอาอะไรมื้อนี้เมื่อคืนฝนตกเลยพี่น้องครับมื้อนี้เอาอีกแล้วนะครับ โอ้บักเทิกหน่อยเพิ่นเห็นหมู่ห้องโอกโอกอยู่พุ่น แต่ว่าสิเตรียมไว้ให้มันแล้วนะครับสิได้เดินทางมื้ออื่นมื้อฮื้อวันที่สองนะครับวันที่สองก็สิเดินทางแล้วก็สิไปเป็นอาทิตย์พุ่นละเพื่อสิได้โง่มาก็เลยว่าเอาอย่างขี้ไล่ก็ได้ใส่ปุ๋ย ให้ยาไว้จักหน่อยนึง นะครับเพราะว่าฝนเล็งเลยเด้ยามนี่ว่าอาหารปลาก็ซื้อมาไว้เป็นสอบ นะครับให้ไว้เพิ่นเกลือปลาเพื่อสิกลับมาย่านมันเบิดก่อนอยู่หั่นยังหน่อยเดียว นะครับเฮือนก็สิล็อกไว้ ไปสันตัวห้าบาทนี่ไปเบิ่งราดร่าวไปเบิ่งราดร่าวทั้งปุ่นเป็นจังไดนะครับออกพรรษาเป็นตามีงานมีการบ่เป็นตาลุยบ่ นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังได๋ถ้าติดตามนะพี่น้องเด้อ จานร้อยสิออกเดินทาง นะครับ วันที่สองนี่แหละนะครับ พูดเด้ถ้วยพูดเด้ ถ้วยใหญ่ๆนั่นดิ ออกเดินทางแล้ววันที่สองจะไปดู บรรยากาศไปดู พี่น้องทั้งพุ่นนะครับว่าออกพรรษาเป็นจังไดไปแต่ใดมีงานมีการบ่เฮา โอ้ปุ๋ยยูเรียผสมปุ๋ยขี้ไก่เด้อนี่ เขาจะปุ๋ยผสมดอกเว้ย
แล้วมีสูตรผสมเขาเจ้าอีกว่ามีหยังเนี่ย้
โอ มันมันบ่แม่นยูเรียอย่างเดียวมันเถอะ
มีส่วนผสมของ
มันเป็นผสมตัวเนี้ย ไม่ใช่ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวนะเนี่ยมันมีปุ๋ย ขี้ไก่ด้วย ก็ดีอยู่ แต่ว่าว่าจะมียูเรียนำ แต่ว่าส่วนมากอัน หญ้าหรือว่าเขามันก็สิขึ้นน้ำปุ๋ยเม็ดขาวๆนี่ล่ะเม็ดอันดำๆบ่ค่อยขึ้นปานใดดอกโอ้เขาเจ้าก็ สลาดเนาะเฮ็ดผสมกันมาเลย อืมเอา นั่นได้สูตรเพิ่นสามสิบศูนย์ศูนย์
อืม
โอ้เอาเอาโอเคเอาลองเบิ่ง สิออกเมื่อหน้ากระสอบเด้เอาเมื่อนำบ่หรือตั้งไว้นี่ ใส่รถเมื่อนำหรือเป็นหยัง ป้าพี่น้องออกเมื่อหน้าบัดนี้ ออกไปหาเล่นหน้าน้ำกันพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับไปวานหญ้าอยู่หน้านะครับพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ อยู่น้ำบ้านน้ำซองนี่แหละเพราะว่า ปิดปิดรับปิดรับออเดอร์แล้วเด้อของปลา อาหารปลาริมโขงนะครับของป่าตามฤดูกาลจัดลอยได้ปิด ปิดรับสะก่อนเพราะว่าสิได้ไป เมืองลาวนะครับได้ไปหาเลาะไปหาเที่ยวทั้งเมืองลาวจักจักจักอันอาทิตย์ก่อน นะครับก็เลยบ่ท่านได้รับนะครับผู้ใดสั่งของมากะเดี๋ยวขอเลื่อนก็ได้พี่น้องเด้อนะครับอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าพุ่นละอาจารย์ลอยกลับมาก่อนนะครับถ้าอาจารย์ลอยกลับมาแต่พุ่นก่อนจังว่ากันใหม่ นะครับสำหรับ ผู้ที่สั่งของไว้นะครับของปลาริมโขงนะครับอาหารปลาตามฤดูกาลนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับมาก่อนจังว่ากันต่อนะครับตอนนี้ตู้ก็ถอดปลั๊กออกแล้ว นะครับถอดปลั๊กละลายน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็จะได้เตรียมตัวมื้อฮื้อก็จะออกเดินทางนะครับ ตั้งไว้ถึงรถแล้วไปรถนั่น
ไปโหลดบ่
เออเอารถไปเลย ไปพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตครับไปกับเชฟไม้ก่อนบัดเดี๋ยวออกไปอัน ว่านยาก่อนโอ้ไปว่านปุ๋ย
ไปเอาเครื่องบ่เครื่องแล้ว
เครื่องสิ
มีแหละเครื่องอยู่เฮือน
เดี๋ยวเอาเครื่องพ่นบ่
เครื่องพ่นปุ๋ย
ให้เท่แล้วไปปะ
ซื้อมาใหม่
บ่ ไปลองดูไปลองดูสัน
ว่านเขาแล้วบ่ทันได้ลองปุ๋ยอยู่
เอาที่สันไปไป
แต่ไปเอาเครื่องอยู่เฮือน
เออไปเอารถใหญ่ไปเลยไปพี่น้องครับเดี๋ยวเอาเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นว่าเสียบไม้ว่าพ่นอยากลองอยากถ่ายคลิปเบิ่งว่าสันพี่น้องนะครับเดี๋ยวถ่าเบิ่งคลิปหน้าพี่น้องครับ พ่นปุ๋ยใส่หญ้าจานร้อยเอาไว้ให้งัวกินนะครับผมไปเดี๋ยวออกไปทงหน้าน้ำกันพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับไปแล้วไปแล้วอย่าลืมเด้อผู้ใดอยากได้งัวทักมาเด้อ